สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะวันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะดอกดาวล้อมเดือนมาแนะนำค่ะ วันนี้แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2จำนวน4เส้นค่ะความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ27เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นก็เรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาวนะคะ9เซนติเมตรค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะเส้นที่1เป็นฐาน เส้นต่อมาค่ะจับตรงรอยพับมาค่ะเอามาคล้องเส้นที่1ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่2ค่ะก็คือเส้นที่3นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่4จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือดึงเส้นสุดท้ายกว้างๆเรากางออกค่ะรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนนะคะ ริบบิ้นจากทางซ้ายพับมาทางขวา สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่าง ริบบิ้นจากทางซ้ายทางขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบน ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวา เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมา เส้นนี้นะคะเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนำพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ต่อมา เส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาแล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา พับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานนะคะ เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมา พาดเฉียงไปนะคะ ทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นนี้ให้เอาเข้ามาด้านในค่ะ หลังจากนั้นพาดเฉียงไปค่ะ แล้วเราก็จับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้เอาไว้ด้านในนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พาดเฉียงไป ขวานะคะ แล้วจับตั้งฐานขึ้นไป ขั้นตอนต่อมารวบ3เส้นนี้ไว้นะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน พับมาทางขวา แล้วเราก็ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอา2เส้นนี้หลบมาค่ะ จับขึ้นไปด้านบน พับริบบิ้นมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานตรงกรวยถัดมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน พับมาทางด้านหลังนะคะ หรือว่ามาทางขวา พับตรงปลายเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ทำให้ครบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็ดึงทีละเส้นให้กระชับเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญเลย เอ้ยไม่ใช่ ขั้นตอนนี้นะคะพลิกกลับด้าน เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้มาทาง ซ้าย นะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวาสอดไปทางซ้าย เส้นริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบน เส้นริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ